The airport The airport สนามบิน อันนี้เป็น part 2 ครับ Waiting area Waiting area หรือถ้าเป็นสำเนียงอเมริกัน waiting area Waiting area ที่พักผู้โดยสาร Baggage claim หรือ baggage claim area บริเวณรอรับกระเป๋า Baggage carousel Baggage carousel สะพานหมุนขนกระเป๋า Suitcase Suitcase กระเป๋าเสื้อผ้า Luggage carrier Luggage carrier รถเข็นกระเป๋า Garment bag Garment bag ถุงหิ้วหรือถุงหิ้วชุดเสื้อผ้า Porter หรือ Skycap Porter Skycap พนักงานขนกระเป๋า Baggage claim check Baggage claim check แผ่นป้ายติดกระเป๋า Customs and Immigration Customs and Immigration ด่านศุลกากรและตรวจคนเข้าเมือง Custom Officer Custom Officer เจ้าหน้าที่ศุลกากร Custom Declaration Form Custom Declaration Form แบบแจ้งสินค้าผ่านด่านศุลกากร เป็นแบบฟอร์มนะครับ Immigration Officer Immigration Officer เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง Passport Passport หนังสือเดินทาง Visa Visa ตราประทับผ่านหรืออนุญาตให้เข้าและอาศัยอยู่ในประเทศนั้นๆ แล้วแต่ว่าจำนวนกี่ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นศัพท์ที่เกี่ยวข้องเวลาเราจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ ก็จะมีประโยคเอาไว้ถามนะครับ เวลาเราต้องการความช่วยเหลือ หรือต้องการที่จะถามกับเจ้าหน้าที่นะครับ ในขณะที่อยู่ในสนามบิน เช่น Excuse me, excuse me, where's the เช่นเราจะถามว่าขอโทษนะคะ จะไปที่สายพานขนกระเป๋าอย่างเงี้ยเราก็ถามว่า Excuse me, where's the baggage carousel อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ หรือ Excuse me, where is the restroom แต่อันนี้เราอาจจะมองป้ายก็รู้แล้วนะครับ แต่บางที่เราไม่รู้เช่นเราจะถามว่า where is the custom office หรือ where is the customs and immigration office ก็คือเราจะไปที่ด่านศุลกากร แล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองอยู่ที่ไหนนะฮะ Where can I get my luggage? Where can I get my luggage? อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่เกี่ยวกับกระเป๋า คือเราจะไปเอากระเป๋าได้ที่ไหนนะฮะ How can I go there? How can I go there? สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปยังไงอะไรเงี้ยนะ เราก็ถามคำถามนี้ว่า How can I go there? ก็คือสมมติว่าเราจะไปที่สายพานเนี่ย เราจะไปยังไง หรือว่าเราจะไปด่านศุลกากรเราจะไปยังไงให้เขาช่วย หรือเราต้องการความช่วยเหลือ เราก็พูดว่า Could you help me please? Could you help me please? หรือ Can you help me please? ขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ อย่างเราอยากจะรู้ว่าจากที่สนามบินเนี่ยไปยังจุดที่เราจะไปนะอย่างสมมติว่าเราไป LA อย่างเงี้ยเราจะถามว่า How long does it take from the airport to LA? How long does it take? ก็คือใช้เวลานานแค่ไหนจากสนามบินไป LA นะครับ เราจะได้ทำใจจะได้กะเวลาถูก อะไรอย่างนี้เป็นต้น <coughs> ก็เป็นคำถามที่เราสามารถฝึกพูดแล้วก็ไปถามได้นะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ